ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบเพื่อการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพระดับปฐมวัยนะคะ โดยภายใต้หลักสูตรสันติศึกษาระดับปฐมวัยของโครงการวิจัยต้นแบบนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสมรรถนะเชิงสันติภาพ ให้กับเด็กปฐมวัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ โรงเรียนสาธิตเป็นหนึ่งโรงเรียนค่ะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็พัฒนางานร่วมกับเราอย่างจริงจังนะคะ โรงเรียนสาธิตสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนโดยใช้แนวคิดสันติศึกษา แล้วก็สามารถพัฒนาเด็กปฐมวัยให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตนะคะ เราก็จะมีแหล่งเรียนรู้ที่จะช่วยขยายผลให้กับคุณครูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และภูมิภาคอื่นๆ ในการพัฒนาสันติภาพให้กับเด็กปฐมวัยของไทยต่อไปค่ะ
วันนี้เรามารู้จักสัตว์นานาชนิดกันนะคะ ว่ามีสัตว์เนี่ยจะมีสองประเภทนะคะ
ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้ นำโครงการวิจัยนี้มาทดลองใช้ และอาจจะนำไปสู่ การใช้ในสถานศึกษาต่อไปในอนาคตข้างหน้า ซึ่งเป็นหลักสูตร สันติศึกษานะครับ และไปใช้ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาต่อไปในอนาคต และภาพรวมก็คือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จะเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนแนวทางสันติศึกษาต่อไปในอนาคตครับ
ในโครงการนี้นะคะ คุณครูเนี่ยได้นำมาใช้กับเด็กแล้ว จากผลที่เราได้รับมาก็คือ จากที่ว่าเขาไม่มีกฎระเบียบนะคะ การ ปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าอาจจะว่าการมีสมาธิในการเรียนเนี่ยเขาจะต้องรู้จักการปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ แล้วก็การที่เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการภูมิใจในตนเองของเด็กเองนะคะ สิ่งที่เด็กๆเป็นอยู่ที่มีอยู่เป็นของเด็กๆเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ส่งผลไปถึงผู้ปกครอง ซึ่งผู้ปกครองก็นับว่าเขามาเป็นเด็กนักเรียนนะคะ คือเขาก็ได้เรียนได้ทบทวนโน่นนี่นั่นไปด้วยนะคะ จึงทำให้เด็กกับผู้ปกครองเนี่ยได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เด็กเขาจะได้มีความแบบ เพิ่มในคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในหลักสูตรนี้ค่ะ เด็กๆได้เริ่มต้นจากบทเรียนที่เกี่ยวกับตัวเองก่อน เด็กรู้จักตัวเอง รู้จักครอบครัว รู้จักชุมชน รู้จักสังคม ในการอยู่ร่วมกัน ท่ามกลางสถานการณ์ในปัจจุบันที่เป็นสถานการณ์โควิด อยู่อย่างไรให้เด็ก อยู่อย่างมีความสุข
ค่ะรูปแบบหรือโมเดลการสอนของเรานะคะก็จะเป็นโมเดลที่เรียกว่า Peace ยกกำลังสองนะคะเป็นรูปแบบที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนะคะแล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นความสนุกสนานนะคะส่งเสริมให้เด็กนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วก็ส่งเสริมความเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมพร้อมกับการประเมินด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญมากค่ะที่เราได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง รูปแบบการสอนที่ถูกปรับนี้นะคะใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์โควิดนะคะเลยจำเป็นที่จะต้อง ใช้การสอนออนไลน์แต่รูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านและโรงเรียนซึ่งถ้าสถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นศักยภาพของการพัฒนาและการเรียนรู้ของเด็กอย่างเต็มรูปแบบด้วย วิถีของการที่เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆแล้วก็การเรียนรู้กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็เข้าใจวิถีวัฒนธรรมต่างๆนะคะก็ก็เป็นรูปแบบใหม่ของการพัฒนาการศึกษาที่สามารถปรับใช้ได้ทั้งในยุคโควิดแล้วก็ภายหลังจากโควิดนะคะ
ช่วงนี้มีโควิดเยอะระมัดระวังใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างห้ามไปที่คนเยอะๆมาช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมกันนะคะ